家好，欢迎大家回到ติวเข้ม HSK กับ PoppyYang 老师ค่ะเย้นะคะคลิปนี้นะคะ PoppyYang 老师ก็จะมาตอบคำถามรวมถึงไขข้อสงสัยกับคำว่า想แล้วก็要ว่าสองตัวนี้มันเหมือนกันไหมหรือว่ามันแตกต่างกันยังไงแล้วสิ่งที่แตกต่างกันมันคืออะไรรวมถึงวิธีการใช้ด้วยนะคะถ้าอยากเรียนรู้แล้วแล้วก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็แชร์ด้วยค่ะก่อนอื่นเนี่ย PoppyYang 老师ก็จะมาบอกความหมายหลักๆของคำว่า想กับ要ก่อนนะคะ想เนี่ย เขาเรียกว่าความหมายของมันเนี่ยก็หมายถึงว่าคิดถึงหรือแปลว่าคิดมันจะเกี่ยวกับความคิดนะคะส่วน要เนี่ยมันจะเป็นความต้องการค่ะเพราะ要เนี่ยมันแปลว่าเอาใช่我要我要ฉันเอาฉันเอาแต่ถ้าเราพูดว่า我想我想คือฉันอยากฉันคิดถึงแบบนี้นั้นเนี่ยเมื่อเรารู้รากศัพท์ความหมายของมันแล้วว่าอ๋อ想เนี่ยมันคือคิดถึงหรือคิดส่วน要เนี่ยมันคือเอาหรือต้องการนะคะรวมถึงบางครั้งก็จะแปลว่าจะได้ด้วยดังนั้นเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะคะทีนี้เรามาดูวิธีการใช้คำว่า想กันนะคะ想แปลว่าคิดถึงอย่างเช่นเวลาที่เราคิดถึงเธอเราก็จะพูดกันว่า我想你อ่ะเคยได้ยินในซีรีส์บ่อยๆใช่ไหมล่ะ我想你ก็คือแบบ I miss you ฉันคิดถึงคุณ我想家อ่ะ家ก็คือบ้านอย่างเวลาที่เราไปอยู่เมืองนอกนานๆเนาะแล้วโอ้ย我想家นะคะฉันคิดถึงบ้านหรือจะถามเพื่อนก็ได้เอ้ย你想家吗你想家吗เธอคิดถึงบ้านไหมนะคะแล้วก็เวลาที่มันแปลว่าคิดก็อย่างเช่นเราเห็นเพื่อนกำลังแบบเหมือนกำลังเหม่อๆอยู่เอ้ย你在想什么你在想什么ก็คือเธอกำลังคิดอะไรอยู่หรอไม่ใช่แบบคุณอยากอะไรนี่คือเธอกำลังคิดอะไรอยู่อ่ะ你在想什么เราก็อาจจะตอบกลับไปว่า我在想那件事我在想那件事แปลออกไหม我在就是说ฉันกำลัง想ก็คือคิดไง那件事ก็คือเรื่องเรื่องนั้นนะคะ那件ก็คือเรื่องนั้นส่วน事ก็คือธุระเหตุการณ์เรื่องราว那件事ก็คือเรื่องเรื่องนั้นเอาใหม่นะคราวนี้แบบถามตอบแล้วกัน你在想什么我在想那件事เธอกำลังคิดอะไรฉันกำลังคิดเรื่องนั้นอยู่ทีนี้เนี่ยเรามาดูความหมายที่2ของคำว่า想นะคะนอกจากแปลว่าคิดถึงและคิดแล้วเนี่ยมันยังมีความหมายแปลว่าอยากด้วยนะคืออารมณ์แบบอยากทำสิ่งโน้นอยากทำสิ่งนี้แต่อาจจะไม่ได้ทำก็ได้คืออยากสมมติว่า เราไปบ้านเพื่อนเนาะอยู่นานๆแล้วก็เบื่อ我想回家了เนี่ยก็บอกคุณพ่อบอกคุณแม่หรือบอกแฟนเอ้ย我想回家了我想回家了ก็คือแบบ ฉันอยากกลับบ้านแล้วนะ想คืออยากไง回家กลับบ้าน我想回家了ฉันอยากกลับบ้านแล้วนะคะหรืออย่างเช่นบางทีก็ อยู่บ้านนานๆก็เบื่อเนาะก็แบบ我想出去玩我想出去玩อารมณ์แบบไหนคะฉันอยากออกไปเที่ยวฮะบทนี้ว่าเอ้ย我想ฉันอยาก出去ก็คือออกไป玩ก็คือเที่ยวหรือเล่นแบบ我想出去玩我อยากออกไปเที่ยวอยากออกไปเล่นจังนะนี่คือความหมายของคำว่า想คืออยากและสิ่งที่พิเศษนะคะที่要ไม่มีก็คือ想เนี่ยสามารถใส่คำบอกระดับลงไปได้อย่างเช่นเวลาที่เราคิดถึงมากๆหรือว่าอยากมากๆเนี่ยเราก็ใส่เขินเข้าไปได้หรือ非常เข้าไปได้อย่างเช่น我很想回家ฉันอยากกลับบ้านมากๆแล้วอ่ะ หรือ我真想出去ฉันอยากจะออกไปจริงๆเนี่ยอารมณ์เนี้ยคือใส่คำบอกระดับได้ซึ่งแบบเนี้ย要จะไม่สามารถทำได้คือไม่สามารถว่า很要หรือว่า非常要真要แบบนี้ไม่ได้เห็นไหมข้อแตกต่างมันมีอยู่นะคะทีนี้เนี่ยเรามาดูวิธีการใช้要กันบ้างค่ะ要เนี่ยนะคะความหมายแรกของเขาก็คือแปลว่าเอา เราจะได้ยินบ่อยมากเวลาที่เราไปซื้อของนะคะอย่างเช่น您要什么ก็服务员คือบริกรนะคะพนักงานก็จะถามลูกค้าว่าเอ้ย您要什么ลูกค้าเอาอะไรคะไหม要什么คือเอาอะไรนะคะต้องการอะไรนะสมมติว่าเราจะเอากาแฟแล้วอ๋อ我要一杯咖啡我要一杯咖啡อ๋อฉันจะเอากาแฟ1แก้วนะคะ一杯咖啡就是กาแฟ1แก้วหรือบางทีเนี่ยเราไปช้อปปิ้งเราเอ้我要红色的我要红色的ฉันเนี่ยนะคะจะเอาสีแดงฉันจะเอาสีแดงหรือเช่น我要黑色的我要黑色的ฉันจะเอาสีดำนี่คือบอกว่าเราจะเอาอะไรนะคะหรือว่าเราต้องการสิ่งใดเราก็จะใช้คำว่า要เข้ามานะคะซึ่งแบบนี้ใช้คำว่า想ไม่ได้เช่น我想红色เอาฉันคิดถึงสีแดงมันจะเป็นความหมายนี้ซึ่งความหมายมันก็แปลกๆอยู่เราจะเห็นเลยว่ามันใช้แทนกันไม่ได้นะคะพอPoppyYangซื้อยกตัวอย่างอีกอันหนึ่งให้เห็นภาพชัดๆว่า想กับ要เนี่ยมันไม่เหมือนกันก็อย่างเช่น เราสมมติว่า生日你要什么生日你要什么คือวันเกิดน่ะจะเอาอะไร นะก็ตอบกลับไปว่า我要新手机我要新手机我要新手机แปลออกไหมก็แบบ เอาอะไรคะฉันจะเอา新手机ก็คือโทรศัพท์มือถือเครื่องใหม่我要新手机ฉันเอามือถือเครื่องใหม่ ซึ่งประโยคนี้ถ้าเราเปลี่ยนเป็น想我想新手机มันจะแปลว่าอะไรทันที ฉันคิดถึงโทรศัพท์ใหม่ มันไม่เหมือนกันแล้วก็ไม่มีใครเขาพูดแบบนี้ใช่ไหมมันก็我要新手机คือฉันเอามือถือเครื่องใหม่นั่นเองค่ะและมาดูความหมายที่2ของคำว่า要就是ต้องการค่ะต้องการจะทำอะไรนั่นเองซึ่งส่วนใหญ่ก็คือ要เราตามด้วยคำกริยาได้เลยก็จะเป็นการบอกว่าเราต้องการที่จะทำสิ่งใดนะคะแต่ถ้าแบบวิธีแรกคือ要เราตามด้วยคำนามก็เป็นการบอกว่าเราจะเอาสิ่งใดแต่อันนี้คือเราจะทำอะไรก็要เราตามด้วยคำกริยาได้เลย比如ยกตัวอย่างเช่น我要去北京了我要去北京了โอ้ฉันจะไปปักกิ่งแล้วนะซื้อตั๋วอะไรเรียบร้อยแล้วบอกเพื่อน我要去北京了เนี่ยฉันจะไปปักกิ่งแล้วนะอย่างเช่นเราไปเดินแล้วเหนื่อยแล้วเนาะก็ว่าเอ้ย我累了我要买点饮料我累了ฉันเหนื่อยแล้ว要买点饮料จะซื้อเครื่องดื่มสักหน่อยหนึ่ง要买点饮料เห็นไหมคะคือ要คือแบบต้องการเนี่ยอยากจะซื้อพวกแบบเครื่องดื่มสักหน่อยหนึ่งอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะที่แปลว่าต้องการอย่างเช่น我要回家了我要回家了ประโยคนี้ก็จะมีความหมายแปลว่าฉันจะกลับบ้านแล้วนะฉันอยากจะนี่คือแบบจะทำแล้ว我要回家了ฉันจะกลับบ้านแล้วนะซึ่งเราจะบอกว่า我想回家了กับ我要回家了มันไม่เหมือนกันนะคนละอารมณ์นะคือ feel แบบ我想回家了อารมณ์แบบบ่นกับตัวเองหรืออาจจะพูดกับคนสนิทเอ้ยอยากกลับบ้านแล้วอะแต่อาจจะยังไม่ได้กลับบ้านแต่我要回家了อารมณ์แบบ ลุกขึ้นมาถือกระเป๋าเอ้ย我要回家了你们先聊吧我先走อ่ะฉันจะกลับบ้านแล้วนะพวกเธอคุยกันไปก่อนฉันไปก่อนนะเห็นอารมณ์แบบนี้คือจะทำแล้วอะต้องการแบบนั้นแล้วอะ我要回家了ฉันกลับแล้วนะเห็นไหมคะคือแบบมันค่อนข้างที่จะเด็ดเดี่ยวแบบจะทำแล้วต้องการแบบนี้นะคะแต่ถ้า想นี่คือการคิดเอาไว้อยากทำแต่อาจจะแบบไม่ได้ทำก็ได้และส่วนในรูปของการปฏิเสธก็คือใส่ปูนั่นเองเช่น不要ก็คือไม่เอานะคะอย่างเช่น不要新手机อ่ะไม่เอามือถือใหม่要新电脑อ่ะจะขอเป็นคอมพิวเตอร์ตัวใหม่แทนอะไรอย่างนี้นะคะส่วนถ้าคำปฏิเสธของคำว่า想ก็คือใช้คำว่า不เหมือนกันก็คือ不想ก็คือแบบไม่คิดถึงเช่น我不想他ฉันไม่คิดถึงเขาหรือเช่น我不想去อ๋อฉันไม่อยากไปนะคะแต่ถ้า我不要去ฉันไม่ไปอันนี้คือค่อนข้างหนักแน่นว่าเอ้ยไม่ไป我不要去ฉันไม่ไปนะฉันไม่ต้องการไปแต่ถ้าเอ้ย我不想去เอ้ยไม่อยากไปแต่อาจจะต้องไปอะไรอย่างนี้นะคะนี่ก็คือข้อแตกต่างของ想กับ要นะคะคนจะไปสอบ HSK นะคะรวมถึง PAT 7.4ต้องรู้เลยและคนที่ไม่ได้ไปสอบหนูก็ควรจะรู้เอาไว้นะคะเพราะมันจะทำให้เราเนี่ยสามารถพูดสื่อสารได้คล่องขึ้นแล้วมั่นใจไงอย่างที่เรารู้ว่าข้อแตกต่างของมันคืออะไรเวลาที่เราจะพูดเราจะใช้เราก็จะมั่นใจว่าเอ้ยถ้าเราแบบแค่อยากเฉยๆนะคะเราก็จะใช้คำว่า想แต่เวลาที่เราแบบเอ้ยฉันจะทำนะฉันต้องการแบบนี้นะเราก็จะใช้คำว่า要นะคะหรืออย่างถ้าเราคิดถึงเราก็ใช้คำว่า想ใช่ไหมคะหรือถ้าเราจะเอาบางสิ่งบางอย่างเราก็ใช้คำว่า要และนี่คือข้อแตกต่างของเขาถ้าเพื่อนๆน้องๆพี่ๆคนไหนนะคะสนใจที่อยากจะติวเข้มก่อนสอบ HSK นะคะPoppyYang เราสึกก็มีคอร์สติวเข้ม HSK 3 HSK 4 แล้วก็ HSK 5 นะคะมันจะเป็นคอร์สที่ตะลุยโจทย์เลยก็คือจะเป็นข้อสอบ1ฉบับแล้วก็แบ่งออกเป็น part การฟังการอ่านการเขียน有听力阅读书写นะคะสอนครบทุก part เลยนะคะก็จะสอนแบบทั้งคำศัพท์แล้วก็ไวยากรณ์ที่ออกบ่อยๆในข้อสอบ HSK นะคะแล้วก็จะเน้นเรื่องของพวกคำศัพท์กับไวยากรณ์ที่ออกบ่อยๆนะคะเพราะสิ่งเหล่านี้ มันสำคัญมากนะคะเราท่องหมดเลยเนี่ยถ้าท่องได้มันก็ดีแต่ส่วนใหญ่หลายๆคนจะท่องไม่ค่อยไหวหรือว่าท่องแล้วก็ลืมดังนั้นเนี่ยจะโฟกัสมากๆเลยสำหรับคำศัพท์กับ ไวยากรณ์และโครงสร้างประโยคที่ออกบ่อยและที่สำคัญนะคะ ก็คือหลักการแปลอันนี้คือสำคัญมากๆเป็นหัวใจของการทำข้อสอบคือถ้าเราแปลผิดอ่ะเราก็จะเลือกช้อยผิด นะคะมันไม่ได้เกี่ยวกับเราท่องศัพท์มาไม่ดีบางทีเราท่องศัพท์ดีเราท่องศัพท์แม่นเราท่องศัพท์เป๊ะแต่เวลาที่มันไปอยู่ในประโยคนั้นๆหรือในสถานการณ์นั้นเนี่ยมันไม่ได้แปลแบบที่เราท่องมาแล้ว ความหมายมันอาจจะเปลี่ยนไปเป็นสำนวนอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยการแปลสำคัญมากเราต้องรู้เทคนิคพอเรารู้แล้วเนี่ยเราก็จะแปลได้ถูกต้องเราก็จะเลือกช้อยได้ถูกต้องและที่สำคัญเนี่ยเมื่อเรารู้หลักการแปลนะคะแล้วไวยากรณ์เราแม่นเนี่ยมันจะทำให้เราทำข้อสอบได้เร็วขึ้นนะคะทำข้อสอบการอ่านได้เร็วขึ้นเราก็จะมีเวลาเหลือที่จะไปทำข้อสอบ part การเขียนหลายๆคนเนี่ยเสียคะแนนมากที่ part การเขียนเพราะว่าอะไร ทำไม่ทันคือนั่งอยู่ที่ part การอ่านนานมากกว่าถึง part การเขียนทำไม่ทันมันก็เลยเสียคะแนนแล้วบางทีถึงสอบไม่ผ่านหรือว่าคะแนนน้อยผ่านแต่น้อยยังไม่สามารถยื่นเรียนต่อได้หรือว่าไปสอบชิงทุนได้แบบนี้ก็น่าเสียดายนะคะสามารถมาเจอกันได้ในคอร์สกับ PoppyYang เราซื้อนะคะง่ายๆเลยก็ทัก inbox ไปได้ที่โรงเรียนสอนภาษาพรรัตน์หรือไม่ก็ไปที่ แอดนะคะเป็น LINE แอดนะคะ POPPYYANG ก็ชื่อ PoppyYang เราซื้อได้เลยนะคะก็ติดต่อขอรายละเอียดแล้วก็คลิปทดลองเรียนฟรีได้เลยนะมีคลิปให้ทดลองเรียนก่อนด้วยนะคะถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะเข้าใจแล้วพิมพ์1อยากเรียนต่อพิมพ์2ได้เลยค่ะใจเจียงค่ะเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ